สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคนวันนี้เราจะพามาเที่ยววัดนะคะ ซึ่งจะเป็นวิหารหลวงพ่อพุทธโสธรจำลองนะคะ ที่วัดเขาคันธมาทน์ สัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้เกรซก็อยากพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวชม ความสวยงามนะคะ ของวัดนี้นะคะ วันนี้ฟ้าใส กระจ่างแจ้งเดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระบนโบสถ์กันนะคะ วันนี้สวยจริงๆ เพราะว่า ฟ้าสวยมากพระอาทิตย์สวยมากเลยค่ะทุกคนความรู้สึกเหมือนอยู่เชียงใหม่เลยอ่ะตัวเองทุกคน นี่นะคะ ก็มีท่าน พญานาคสวยเลยนี่ นะคะสามเสียน เป็นบันไดทางขึ้นให้กับเรานะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะคะก็จะเป็นบันไดขึ้นไปทางด้านนู้นนะคะ เราขึ้นไปกันเลยค่ะ ขึ้นบันไดเลยค่ะ ไปเลย เกร็ด สวยนะคะเขียวอุดมสมบูรณ์เลย ข้างบนสวยมากเงียบสงบค่ะ แต่ที่สำคัญคือ ไม่มีคนเลย ถอดแว่น ดีค่ะมาค่ะ เราเข้าขึ้นไปไหว้พระบนโบสถ์กันนะคะ สวยมากเลยค่ะเพื่อน วันนี้ก็จะสร้างเป็นทรงกลมนะคะให้ล้อมโบสถ์ได้ เดินชมวิวรอบๆได้นะคะ สวัสดีค่ะสามเณร สวัสดีค่ะ อันนี้ สามเณร ร่ำรวยบารมีโอ้โห นะคะ อันนี้ สามเณรมั่งมีสีสุขนะคะอ่ะทุกคนรับพรกันนะคะ สามเณรมาให้พรกันนะคะ ขออนุญาตนะคะ นี่คือ พระศิวลีพุทธจันโตพรหมรังสีนะคะด้านนี้ แล้วก็พุทธชินราชเดี๋ยวเราไหว้พร้อมกันเลยแล้วกันเนาะ นี่ค่ะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงศีลทาทรงสมุทร ยะทรงอากาศพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาด ศัตรูภัยพานวินาศสันติ นกาโรกุกุสันโธชิโรมัชเฉโมกาโรโกนาคมโนนานาจิตเตพุทธกาโรกัสสโป พุทโธจัทะเวเนเตธากาโรสีสากยมุนีโคตโมยะกันเตยะกาโรอริยเมตไตโยชิยุหาทีเตปัจจพุทธานะมามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธัมมบูชามหาปัญโยสังฆบูชา มหาโภคะวะโห อะระหังพุทโธ อิติปิโสภควา นะมามิหัง สาธุ ขอพรอันประเสริฐนะคะ หลวงพ่อโสธรเปิดทางแสงสว่าง เปิดทางแห่งปัญญา เลข 6 ค่ะทุกคน เลข 6 นะคะ เลข 6 นี่คือเลขวันเกิดตัวเองเลยนะ ใบที่ 6 แจ้งแถลงสารโชคของท่านนั้นเปรียบดั่งสร้างสะพาน คิดก่อการสะดวกทำข้ามทันที เวลานี้ก็ยังยุ่งรุ่งลำบากอยู่ แรกลงรากต้องเหนื่อยเมื่อยเต็มที พอลุล่วงสำเร็จเสร็จสิ้นดี สะพานนี้จะช่วยให้หทัยสบาย ลาภของท่านนั้นหนอนั่งรอก่อน ไม่ต้องร้อนใจยุ่งมุ่งจิตหมาย ถึงเวลาแล้วจะเห็นไม่เว้นวาย ยิ่งแก่กายยิ่งสำราญบานเบิกสวง โอ้เนื้อท่านนั้นว่าเป็นฝ้าย อยู่ด้วยกันแล้วสบายจะหายห่วง พร้อมสินทรัพย์ชายหญิงสิ่งทั้งปวง อีกลุล่วงทุกโศกโรคภัยเอ่ย โอ้ my god ถือว่ายอดเยี่ยมนะคะ ก็ทำสิ่งที่เรารักเราชอบไปในทุกๆวันนะคะ เดี๋ยวโชคลาภสิ่งดีงามก็จะทำให้เราได้รับผลสำเร็จเอง ใจเย็นๆ รอรับอย่างมีความสุขกันนะคะ